ฮัลโหล อะไรลูก ร้อนไหมลูก เอลิเชียมานี่ลูก ฮัลโหล เอลิเชีย ไม่ไปนะลูก เอ้ย เอ็มไม่ได้ไม่ทำอย่างนั้นนะลูก มันสกปรกนะลูก เอ็มไม่ ทำอย่างนั้นนะมันสกปรก เน่เน่ ไม่ทำแบบนั้นนะมันสกปรกนะลูก อะไรคะ หนูทำเอาดินใส่พี่ทำไมนะลูก ไม่ทำแบบนั้นนะมันสกปรกลูก
Come on. No!
มาหามามามา มาหามามาเลย จ้า สวัสดี ทำไม สวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะก่อน หนูชื่ออะไรคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเลย
สวัสดีค่ะ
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 หนูชื่อเด็กหญิงเอมิลี่ค่ะ
คุก คุก
คุกกี้คุกกี้ คุกกี้ตอนบ่ายก็กินนะลูก
ช็อกโกแลตโอวัลติน
ช็อกโกแลตอิสคลา
โอลิเปีย No, no, no. Hi. No.
โอ้ยฮ้อน So hot.
Ow.
ฮัลโหล Hi.
อลิเชียมานี่ลูกอลิเชียอลิเชียมานี่ลูกอลิเชียจบพูดกันไหมนี่
ผู้ใด
Ah.
สวัสดีค่ะ เลิฟ
You. You. You.
ผู้ชัด สายตาบ่ดี ผู้ทัด เอามอน
Hi.
อียักอียักอีโอลิเวียไปล้างมือไปลูก
โอ๊ย ฮ้อนบ่ ร้อนไหมเพื่อนๆ so hot น้องชื่อเอมิลี่ค่ะ เอมิลี่ เอลิเชีย โอลิเวีย
เอลิเชียไม่ไปนะลูก เอลิเชียไปลูกไปเข้าไปทานข้าวไป เอไม่ได้ไม่เล่นอย่างนั้นนะมันสกปรกนะลูก เอมิลี่แม่บอกว่ายังไงคะไปเข้าบ้านปะแม่บอกว่าไม่เล่นค่ะเอลิเชียเข้าบ้านลูกไปเข้าบ้าน เอมิลี่มาม่าบอกไม่เล่นมันสกปรกพูดรู้เรื่องไหมคะไปเข้าบ้าน
มีแต่คนดื้อๆไป เข้าบ้านเลย
ไปมือก่อนนะลูก